สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ วันนี้มาดูตอของต้นไม้มะค่าโมงครับ เป็นตอที่ถูกตัดโค่นไปนานแล้วแต่ว่า ก็แตกนางขึ้นมาใหม่อีกสามต้นครับ อันนี้เป็นรอยที่เขาถูกตัดไปครับ แล้วก็มีนางใหม่ เอากระพี้หรือว่าเปลือกห่อหุ้ม ตอเดิมเนี่ย แตกขึ้นมาอีกสองนาง แต่ก็ลักษณะของมะค่ามะค่าโมงนะครับคดๆงอๆครับ ไอ้ที่เปลาตรงก็มีแต่น้อย แล้วนี่ก็อีกหนึ่งกิ่งในตอเดียวกันครับ ซึ่งผมลองถากเนื้อไม้ดูแล้วครับ อันนี้เป็นลักษณะของ แก่นไม้มะค่าโมงครับจะมีลักษณะสี น้ำตาลอมแดง ลายไม้สวย นิยมนำไปทำเฟอร์นิเจอร์เช่นโต๊ะตู้เตียง วงกบบานประตูหน้าต่างพื้นกระดาน ถ้าความยาวได้ขนาดนะครับ ไอ้ที่เราเห็นสีดำๆนี่คือตะไคร่ครับ ด้วยความที่ว่าตากแดดตากฝนมานานปีนานหลายปีดีดัก เกิดตะไคร่ขึ้น อันนี้เป็นใบลักษณะใบมะค่าโมง เวลามีฝักฝักก็จะแบนๆหนาๆ เป็นฝักแบบ ฝาประกบกันนะครับ ข้างในจะมีเม็ดเรียงกันอยู่หกเม็ดถึงแปดเม็ดเม็ดสีดำขนาดเท่าปลายนิ้วก้อยครับ รูปทรงรูปไข่ ในเม็ดก็จะมีเนื้อขาวๆกินได้ครับ มะค่าโมงต้นแก่ๆก็จะแตกสะเก็ดแบบนี้ครับผิวเปลือก ต้นนี้ขึ้นมาจากซอกหินครับ มะค่าโมงเป็นไม้ที่ไม่กลัวหินครับ เขาสามารถขึ้นคุมก้อนหินได้ครับ ครับก็นำมา แบ่งปันนำมาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบเกี่ยวกับ เรื่องราวของป่าต้นไม้ป่าให้ได้ดูได้ชมกันครับ ข้อความเข้าตกใจ เนี่ยบางต้นเขาก็จะมีดวงนวลๆแบบนี้ครับ ถ้ามะค่าแต้เขาก็แก่นเขาจะออก น้ำตาลอมดำ ถ้ามะค่าโมงก็จะน้ำตาลอมแดง สวยครับลายไม้ก็ ครับก็นำมาให้ชมกันครับ ตอมะค่าโมง ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ